สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง JT Movie ช่องที่มีการสรรหาหนังมาสปอย คลิปนี้ผมจะมาสปอยเรื่อง The Number 23 รหัสช็อกโลก เรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็คือ เมื่อหนังสือเล่มหนึ่งเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่เผลอเข้าไปอ่านแล้วก็ตกไปอยู่ในห้วงภวังค์ของมัน เพราะว่ามันนั้นจะพาเขาไปเจอปริศนาต่างๆของผู้เขียน ซึ่งก็มีหมายเลข 23 เป็นตัวสำคัญที่สุด มันนั้นถูกมองว่าเป็นเลขอัปมงคล ผู้อ่านก็จึงคิดว่าข้อความทั้งหมดนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาจริงๆ จึงได้ออกทำการตามหาตัวผู้เขียน แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ได้โปรดกดไลค์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันได้เลยครับ วอเตอร์พระเอกของเรื่องคือคนที่ทำงานเกี่ยวกับการควบคุมสัตว์ จากนั้นก็มีศูนย์คอลเซ็นเตอร์โทรมา เพื่อที่จะให้เขาไปทำงาน ที่ว่ามีคนแจ้งมาเกี่ยวกับสัตว์กินซากชนิดหนึ่ง เขาก็เลยต้องไปดู พอมาถึงสัตว์ที่ว่านี้ก็คือสุนัขสายพันธุ์พิทบูหรือว่าบูลลี่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เอาเป็นว่ามันดุเอาเรื่องอยู่บ้างแหละ แล้วด้วยความที่มันดุมากนะมันจึงกัดแขนของพระเอก แล้วมันก็วิ่งหนีไป แต่เขานั้นก็วิ่งตามไปอยู่ดีครับมันนั้นก็ได้ไปที่สุสานแห่งหนึ่ง ซึ่งทางฝั่งพระเอกนั้นก็กำลังจะยิงยาสลบใส่มัน แต่มันนั้นก็ได้หายไปที่ไหนก็ไม่รู้ ซึ่งจุดที่มันหายไปนั้นก็คือหลุมศพของคนที่มีชื่อว่าลอร่าทอลิน แล้วภาพก็ตัดมาที่ภรรยาของเขาที่มีชื่อว่าแอกกี้ ในขณะที่เธอเดินผ่านร้านหนังสือ เธอก็ได้เหลียวไปเห็นหนังสือเล่มหนึ่งที่มันสะดุดตามากที่สุด มันนั้นมีชื่อว่า The Number 23 ทางพระเอกนะที่โดนหมากัดก็ตามมาเจอเธอที่นี่พอดี แล้วก็ได้บอกเธอว่าหมามันกัดก็ได้อ้อนแฟนไป แล้วจากนั้นนะเธอก็ได้มอบหนังสือเล่มนี้ให้กับเขา เพราะว่าเธอลองอ่านดูแล้วและคิดว่าสามีของตัวเองน่าจะชอบ เนื้อเรื่องของมันก็จะประมาณว่าการผจญภัยที่บีบคั้นทางอารมณ์ แถมยังบอกให้ระวังสุนัขข้างบ้านอีกด้วย เธอก็เลยซื้อให้กับเขาทันทีครับ แล้วจากนั้นก็ได้พากันมางานปาร์ตี้ ซึ่งในวันนี้เนี่ยมันคือวันเกิดของพระเอกครับ ทุกคนนั้นก็ต่างรื่นเริงกันทั้งนั้น แต่เจ้าทางพระเอกเนี่ยก็สงสัยในหนังสือเล่มนี้เป็นอย่างมาก เขาจึงหยิบมาอ่านดู คำเตือนในหนังสือนั้นบอกว่าตัวละครในนี้ก็ล้วนสมมุติขึ้นมาทั้งนั้น ถ้าหากอ่านไปแล้วพบกับความคล้ายคลึงกับบุคคลจริงๆ หรือว่าตายไปแล้วเนี่ย กรุณาอย่าอ่านต่อ พอกลับมาที่บ้านครับ ทั้งสองนั้นก็เมาได้ที่ จึงคิดว่าคืนนี้ต้องได้ฟาดฟันกันแน่นอน แต่พอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละ ผู้เป็นพ่อนั้นได้เจอกับลูกชายที่เอาสาวนั้นมาฟาดฟัน เขาก็เลยยังไม่เข้าไป เพราะว่าไม่อยากให้ผู้เป็นแม่นั้นรู้ว่าลูกพาสาวเข้าบ้าน เพราะลูกนั้นก็ยังเด็กอยู่มั้งครับ จากนั้นนะลูกชายก็ได้ให้แฟนของตัวเองออกไปหลังบ้าน แล้วค่อยเปิดประตูมาเจอกับพ่อแม่จุ๊บกัน แล้วลูกชายตัวดีเนี่ยก็ได้มอบของขวัญให้กับพ่อเป็นค่าปิดปากในวันเกิดอีกด้วย พ่อนั้นก็บอกว่าเธอนั้นสวยดีนะ อย่าให้หลุดมือไปเชียวล่ะ จากนั้นครับเขาก็หยิบมันขึ้นมาอ่านอีกครั้ง ผู้เขียนก็ได้แนะนำตัวเองว่าให้เรียกเขาว่าฟิงเกอร์ลิงแต่ชื่อนี้ก็ไม่ใช่ชื่อจริงๆของเขานะครับ เขานั้นเอาชื่อนี้มาจากหนังสือที่เคยอ่านในตอนเด็ก ก็อ่านอยู่เท่านี้แหละครับ เพราะว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปไง แล้วพระเอกนะก็ได้มาหานักจิตวิเคราะห์ด้านพฤติกรรม และเหตุผลที่เขามาหานะก็คือเกี่ยวกับการโดนหมากัดนั่นเอง เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานที่นี่เนี่ยถ้าหากโดนสัตว์กัดแล้ว จะต้องเข้ารับการวินิจฉัยภายใน 7 วันครับ เพื่อประเมินสภาพด้านจิตใจ ทางด้านนักจิตคนนี้เนี่ยเธอก็ได้วินิจฉัยว่าพระเอกนั้นผ่านครับ และก็ได้อนุญาตว่าวันนี้เนี่ยให้เขาหยุดงานอีกด้วยเพื่อไปพักผ่อน เขาจึงกลับไปอ่านหนังสือที่บ้านต่อ ฟิงเกอร์ลิงนั้นบอกว่าในสมัยเด็กๆ เขาเรียนได้ที่หนึ่งตลอด แต่มันนั้นไม่ใช่เพราะว่าเขาเก่งหรอกครับ เพราะว่าเขานั้นตั้งใจเรียนก็เท่านั้น เพราะเขาคิดว่าการศึกษามันจะเป็นใบเบิกทาง ที่จะพาเขานั้นออกไปจากเมืองนี้ได้ เพราะว่าเมืองที่เขาอยู่นี่เนี่ยมันน่าเบื่อเป็นอันดับต้นๆเลยสำหรับเขา เขานั้นก็มีเพื่อนอยู่บ้างครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองนั้นว้าเหว่เสมอ และก็ไม่อยากเป็นเหมือนพ่อของตัวเองที่เหม่อลอยเหมือนซึมเศร้า เพราะว่าพ่อของเขานั้นเป็นนักบัญชีที่ต้องอยู่กับตัวเลขตลอดเวลา แถมยังอยากให้ลูกชายนั้นนะรับกิจการงานนี้ต่ออีก แต่ว่าเขานั้นก็ไม่ได้อยากเป็นครับ เขานั้นอยากเป็นนักสืบ และดูเหมือนว่าโชคชะตาจะเข้าข้างบ้างเล็กน้อย เพราะว่าสุนัขข้างบ้านของเขา มันเหมือนจะลุกลี้ลุกลน จะสื่ออะไรบางอย่าง มันนั้นชอบออกมาเดินเล่นเพ่นพ่าน แล้วก็กลับเข้าไปในบ้านอยู่เรื่อยมา แต่ทางฟิงเกอร์ลิงนั้นเขาก็ไม่ได้เข้าไปด้วย เพราะว่าพ่อเขาตั้งกฎไว้แล้วว่าไม่ให้เข้าไป แต่ในวันเกิดของเขาที่อายุครบ 8 ขวบก็ได้ฝ่าฝืนกฎตามไอ้เจ้าหมานั้นไป จึงได้ไปเห็นเต็มๆสองตาครับว่าแม่ม่ายข้างบ้านนั้นตายซะแล้ว และหมอที่มาชันสูตรนะก็บอกว่าเธอนั้นฆ่าตัวตาย แต่เด็กชายวัย 8 ขวบนั้นคิดว่าเธอถูกฆาตกรรมมากกว่า ด้วยเหตุนี้นี่เองจึงทำให้นักสืบคนหนึ่งได้เกิดขึ้น ที่มีชื่อว่าฟิงเกอริงแหมหน้าตาคล้ายกันกับคนอ่านมากเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่ผมนะ แต่เป็นพระเอกครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่พระเอกที่อ่านไปกระจายกระจายของไป จนเมียนั้นต้องมาบ่นให้นิดนึง แล้วเขานะก็บอกเธอว่าทำไมเรื่องราวของฟิงเกอริงคนนี้ มันเหมือนตัวเองในวัยเด็กจังเลย เขาก็เลยเอาหนังสือที่ตัวเองไปค้นเจอนะเอามาให้เธอดู บอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยแม่ของเขาเคยอ่านให้ฟังตอนเด็กๆ ซึ่งชื่อของมันนั้นก็มีชื่อว่า Fingering ท่องสวนสัตว์ครับ และชื่อสมมติฐานของนักสืบคนนี้ก็น่าจะเอามาจากหนังสือเล่มนี้อีกด้วยนะ เขาคิดว่าอย่างนั้น และเจ้าหมาข้างบ้านที่เขาเก็บรูปไว้นะมันก็มีเหมือนกัน มีหนำซ้ำเขาก็ยังคิดว่าแม่ม่ายข้างบ้านคนนั้นก็เหมือนแม่ของเขาอีก แต่ว่าทางเอ็กกี้ที่เป็นภรรยาเนี่ยที่ได้อ่านไปพอประมาณแล้ว ก็ได้บอกให้เขานะอ่านต่อไปเรื่อยๆก่อน นักสืบฟิงเกอริงนะไม่ได้เหมือนสามีของเธอด้วยซ้ำแม้แต่นิดเดียว เธอคิดว่าอย่างนั้นครับ เรื่องราวในหนังสือต่อไปก็คือฟิงเกอร์ลิงนั้นก็ได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้านสาวผมบลอนด์คนนี้ว่าเธอจะผูกคอตาย เขาก็เลยต้องมาเกลี้ยกล่อมบอกว่าวันนี้เนี่ยนะเป็นวันเกิดของผมต้องไม่มีคนตายสิ จนในที่สุดพอคุยกันไปคุยกันมานะเธอก็ได้ให้ของขวัญวันเกิดแก่เขา นั่นก็คือกาแฟหนึ่งแก้วครับ แล้วเธอนะก็บ่นไปครับว่า เพราะว่าตัวเลข 23 บัดซบนี่แหละมันครอบงำเธอ อันนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พวกเขาอาจจะมองว่าเลขนี้เนี่ยมันไม่เป็นมงคลมั้ง เพราะขนาดพ่อของเธอก็คิดว่าถ้าหากฆ่าตัวเองตายไปแล้วเนี่ยจะสามารถลบล้างคำสาปนี้ได้ และเลขนี้มันก็จะไม่วกวนมากวนหัวสมองของเธออีก ผมก็ขอเดาเอานะครับว่าครอบครัวนี้เนี่ยโดนคำสาปที่ว่าถ้าหากเจอหมายเลข 23 แล้วจะต้องมีแต่เรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น ถึงพ่อของเธอนั้นจะลบล้างคำสาปให้แล้ว เธอนั้นก็ยังเห็นมันอยู่ดีครับ ไม่ว่าจะอยู่ในป้ายทะเบียนรถ ในหนังสือทั้งชั้นลิฟต์และในทุกๆคำที่เธอพูดออกมาอีก เธอนั้นก็เลยหวาดระแวงตลอดเวลา เลยคิดอยากฆ่าตัวตาย ฟิงเคอริงนั้นก็เลยชวนให้เธอคุยเรื่องอื่น เพื่อไม่ให้คิดมาก และดูเหมือนว่าเธอจะมีความสุขบ้างละ ฟิงเกอริงนั้นก็เลยคิดว่างานที่เขาทำนั้นจบลงด้วยดีแล้ววันนี้ แต่ไม่เลย ในขณะที่กำลังจะกลับบ้าน เธอนั้นก็กลับไปคิดสั้นโดยการโดดลงไปจากตึกจนตาย ฟิงเกอริงกลับไปหาแฟนของเขา เธอนั้นมีชื่อว่าฟาบิเซีย แล้วก็ได้เล่าเรื่องของสาวผมบลอนด์คนนี้ให้กับเธอฟัง เธอนั้นก็จับเขาฟาดฟันทันที เพราะว่าสาวคนนี้เนี่ย เธอมักเกิดอารมณ์กับเรื่องสยองเกี่ยวกับความตายและเซ็ก แต่ทางฟิงเกอริงนั้นเขาเก็บมาคิดครับ เพราะว่าสาวผมบลอนด์นั้นวิตกกังวลกับตัวเลข 23 เป็นอย่างมาก เขาก็เลยมาครุ่นคิดว่ามันเกี่ยวกันด้วยหรือยังไงนี่ เพราะชื่อมันก็น่าจะเป็นแค่ชื่อ ตัวเลขนะมันก็น่าจะเป็นแค่ตัวเลข หรือว่าไม่ใช่หรือยังไง เขานั้นงงมากครับ เพราะผมก็งงเหมือนกัน แต่พอดูจบแล้วก็ไม่งงนะครับ ใครที่ไม่อยากงงก็ดูให้มันจบๆนะกลับมาที่เหตุการณ์จริง พระเอกนั้นได้เอาหนังสือไปให้กับผู้เชี่ยวชาญดู เขานั้นได้บอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันตีพิมพ์ขึ้นมาเองและจำหน่ายเอง ส่วนชื่อคนเขียนนั้นเขาไม่รู้จักด้วย พระเอกก็ยังเหลือบไปเห็นหมายเลข 23 อีก เขาน่ะก็เลยคิดว่ามันเริ่มที่จะเกี่ยวกับตัวเขาขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแล้วจากนั้นครับก็ได้ไปอธิบายให้กับลูกเมียฟัง ไม่ว่าจะเป็นชื่อวอเตอร์ของเขา ก็เอามาบวกลบกันให้มันเป็นหมายเลข 23 และอีกหลายๆ อันไม่ว่าจะเป็นวันเกิดใบขับขี่ประกันสังคม ทุกอย่างก็ล้วนมีแต่ 23 ก็ได้บอกภรรยาว่าเหมือนคนเขียนจะเลือกตัวเขา ซึ่งคนเขียนที่ใช้นามว่าฟิงเกอริงได้เจอกับแฟนตอนอายุ 32 ทางพระเอกก็เจอกับแอกกี้ตอนอายุ 23 มีหนำซ้ำนะก็แต่งงานวันที่ 13 ตุลาเดือนที่ 10 ถ้าหากบวกกันแล้วก็คือ 23 แล้วสาวผมบลอนด์ที่ตายในหนังสือ เธอก็ได้เลข 23 นี่แหละที่มันทำให้เธอวิตกกังวล ลูกชายนั้นก็เชื่อพ่อบ้างเล็กน้อยครับ แต่ว่าเอกกี้เนี่ยเธอบอกว่ามันไร้สาระมาก จึงบ่นให้กับสองพ่อลูกไป พระเอกก็ได้มาอ่านต่อ หลังจากที่ฟาเบเซียได้รับรู้ถึงการตายของสาวผมบลอนด์มันก็ทำให้เธอนั้นมีอารมณ์ไม่หายสักที พวกเขาได้มาเปิดห้องฟาดฟันกัน คราวนี้เนี่ยซาดิสมากกว่าเดิมครับ เธอสมมุติว่าเขานั้นมีมีดมากรีดเธอ แต่หารู้ไหมว่าแฟนของตัวเองนั้นเริ่มมีอาการที่จะหลอนมาบ้างแล้ว ฟิงเกอริงเริ่มที่จะฝันร้ายบ่อยๆ เขาจึงมาหาหมอที่ชื่อว่าฟินิกซ์ หมอคนนี้ก็เลยแนะนำให้เขานั้นพักบ่อยๆ เขาก็เลยมาบอกฟาบิเซียว่าตัวเองนั้นพักงานอยู่ในตอนนี้ แต่ก็ดูท่าทางว่าเธอนั้นจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ครับ แล้วก็เดินหนีไป ส่วนตัวเขาที่กินเหล้าพอเมานิดๆ ก็เหลือบไปเห็นรองเท้าของเธอ พอนับดูนะมันก็ 23 คู่พอดี เขาจึงเอาไปทิ้งที่ถังขยะ แต่พอฟาบิเซียนั้นกลับมา ก็ถือมาด้วยครับ ถือมาให้เขาดูนั่นแหละ แล้วก็บ่นว่าคุณน่ะมันบ้าไปแล้ว เขาจึงไปหาหมอฟินิกซ์อีกครั้ง เพราะคิดว่าตัวเลข 23 ที่เคยตามหลอกหลอนสาวผมบลอนด์มันตามล่าเขาแทน ถ้าคิดง่ายๆครับ มันก็น่าจะประมาณว่าพวกตัวตายตัวแทนอะไรทำนองนั้น หมอก็เลยบอกว่าจะคุยกับฟาบิเซียให้เพื่ออธิบายให้เธอนั้นเข้าใจ แต่พอฟิงเกอริงให้หมอไปคุย ไอ้หมอคนนี้เนี่ยนะมันดันไปจีบแฟนของเขาเฉยเลย กลับมาที่พระเอกครับ ก็ยิ่งหลอนไปกันใหญ่ เพราะว่าเขานั้นเดินไปไหนมาไหนนะก็ไปเจอแต่เลขที่ 23 แล้วในขณะที่หลับเขาก็ผวาตื่นตอนกลางดึกครับ เลยเข้าไปในห้องน้ำปรากฏว่าเจอเลือดนั้นอยู่ที่อ่าง แล้วทีนี้เนี่ยก็เหลือบไปเห็นมีดที่อยู่ในที่เก็บมันมีแค่อันเดียว เขาจึงสงสัยว่าอีกอันนั้นไปอยู่ที่ไหน พอกลับมาที่เตียงนอนนะก็พบกับมันวางอยู่ที่นั่น จากนั้นก็เปิดผ้าห่มดู จึงได้พบกับภรรยาของตัวเองที่นอนตายพร้อมกับคราบเลือด เขาก็เลยคิดว่าตัวเองน่ะนะฝันร้ายแน่ๆครับ เดี๋ยวมันก็คงหายไปเอง ก็แน่นอนครับฝันร้ายจริงๆ จากนั้นนะก็ได้ขับรถออกจากบ้าน และก็ได้ทิ้งจดหมายไว้ให้กับเมีย ว่าจะขอเคลียร์สมองสักหนึ่งคืน เขาก็ได้มาเปิดห้องที่โรงแรม ทางด้านพนักงานก็แนะนำให้เอาห้องที่ 27 ครับ เพราะว่ามันเงียบที่สุดแล้ว แต่เขานั้นดันอยากได้ห้องที่ 23 ที่มันมีปัญหาเรื่องท่อน้ำ จากนั้นก็มาอ่านต่อในห้องนั้นแหละครับ มอร์ฟินิกซ์นั้นเข้ามาหาฟาบิเซีย แล้วก็ได้เจอมีดวางอยู่บนพื้น จากนั้นเขาก็หยิบมันขึ้นมา แต่พอเปิดผ้าห่มออกมาแล้วฟาบิเซียได้นอนจมกองคราบเลือด ตำรวจที่มาถึงจุดเกิดเหตุก็เลยจับเขาไป ส่วนฟิงเกอริงนั้นก็หนีออกไปจากที่นั่นครับ แล้วจากนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันก็ว่างเปล่าเลย พระเอกจึงกังวลเรื่องตัวเลขว่ามันตามล่าสาวผมบลอนด์เสร็จแล้ว มันก็มาตามล่าฟิงเกอริงซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็คิดว่ามันกำลังจะตามล่าตัวเขาอยู่ แล้วเขาก็ได้ไปเห็นหมาตัวที่มันเคยกัดเขา เขาจึงโทษให้มัน ว่าถ้าหากมันไม่กัดเขานะเขาก็คงจะไปหาภรรยาเร็วกว่านี้ แล้วเธอก็จะไม่ได้ซื้อหนังสือเล่มนี้ให้กับเขาครับ อะไรประมาณนั้นแหละ ทีนี้เนี่ยก็ได้ตามมันมาแล้วก็ยิงยาสลบใส่ มันนั้นก็ได้มาที่เดิมครับ ที่หลุมศพของลอร่าทอริน จากนั้นหลวงพ่อก็เข้ามา พระเอกก็คิดว่าเป็นหมาของท่าน แต่ท่านนั้นก็บอกว่าเป็นหมาของคนสวน แต่ว่าคนสวนคนนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กๆครับ เพราะว่ามันนั้นเป็นหมาจรจัด มันนั้นจะชอบมานั่งเฝ้าหลุมศพ แล้วพักหลังนี้มันจะชอบมานั่งเฝ้าหลุมนี้เนี่ย หลุมของลอร่าทอริน ซึ่งทางพระเอกครับก็กังวลไปอีก เพราะว่าเธอนั้นตายตอนอายุ 23 แต่ทางหลวงพ่อนั้นก็บอกว่าไม่หรอกทางเรานั้นสมมติเอาเอง และหลุมนี้เนี่ยมันไม่มีศพของเธอเลย เนื่องจากหาศพไม่เจอ พระเอกก็เลยรีบกลับมาที่บ้านแล้วก็บอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันไม่ใช่นิยาย มันคือเรื่องจริง ไอแซคก็อยู่ที่บ้านของเขาด้วยในวันนั้น พระเอกก็ได้ทำการบ้านมาอย่างดีครับ โดยการขุดคุยคดีของลอร่าทอริน มาอธิบายให้ทุกคนฟังว่า เธอนั้นถูกฆาตกรรมในตอนอายุ 23 ไม่มีใครพบศพของเธอ แต่เตียงของเธอนั้นมีคราบเลือดเต็มไปหมด ทางตำรวจนั้นก็ได้จับคนร้ายได้ เพราะว่ามือของเขาเต็มไปด้วยเลือดและมีดที่ใช้แทง ซึ่งเรื่องที่ว่านี้มันก็ผ่านมาแล้วตั้ง 15 ปี คนร้ายคนนี้ก็มีชื่อว่าไคฟิน เขานั้นเป็นครูสอนจิตวิทยา ทางทอรินนั้นก็เป็นนักศึกษา สองคนนี้ก็คือคู่รักกันครับ และคำสารภาพของไคฟินนั้นก็บอกว่า เธอคนนี้เนี่ยซาดิสมาก บอกให้ซื้อมีดมาเล่นจินตนาการเวลามีเซ็กกัน ทางพระเอกนั้นฟันธงได้เลยว่า นี่คือหนังสือที่เขานั้นเขียนสารภาพบาปของตัวเอง แล้วทีนี้ครับก็ได้เดินทางไปหาที่เรือนจำไปคุยกับไคฟิน ทางคนร้ายนั้นก็บอกว่าไม่ได้ฆ่าและก็ไม่ได้เขียนหนังสือบ้าบอเล่มนี้ขึ้นมา พระเอกนั้นก็ยังคิดว่าเขาโกหกอยู่ดีครับ แต่สีหน้าท่าทางของไคฟินนั้นดูเหมือนจะเคยรู้จักพระเอกมาอีกด้วย พอออกมาข้างนอกแอกกี้เธอก็บอกว่าลายมือมันติดอยู่บนมีดยังไงก็ต้องเขาฆ่าแน่นอน แต่ว่าพระเอกนั้นก็ดันพูดว่าไม่หรอก เพราะว่าชื่อของเขานั้นบวกลบกันแล้วมันไม่ใช่ 23 พระเอกก็คิดว่าฆาตกรตัวจริงยังลอยนวลอยู่ครับ ต้องหาให้เจอ แล้วลูกชายที่มาด้วยนะก็แนะนำไปว่า เมื่อคืนตัวเองก็ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ไป แล้วได้ไปเจอที่อยู่ของตู้ไปรษณีย์อยู่ตรงท้ายเล่ม พวกเขาก็เลยพากันส่งของไปที่นั่น แล้วก็ได้ไปเฝ้าดู พวกเขาได้ไปพบกับชายปริศนาเดินเข้าไปในนั้น เลยสันนิษฐานว่าต้องใช่แน่ๆครับ แล้วจากนั้นนะก็พากันเข้ามาหาพร้อมกับยื่นหนังสือให้ดูว่าเกมนี้มันจบแล้ว แต่ทางชายคนนี้กลับคิดว่าพระเอกนั้นน่าจะตายไปแล้ว เขานั้นพูดเหมือนว่าคนเคยรู้จักกันมาก่อน แล้วทีนี้เนี่ยก็ได้วิ่งหนีพระเอกจนล้มไป พระเอกนั้นก็ถามว่าตัวเลขมันคืออะไร แต่ทางตาแก่นี่ก็บอกว่าฉันว่านายน่ะน่าจะรู้ดีกว่าฉัน จากนั้นก็เอามีดมากรีดคอของตัวเองเฉยเลยครับ เมียของเขานั้นก็เห็นว่าเขาอาการเริ่มไม่ค่อยจะดี จึงบอกให้พาลูกกลับบ้านไปก่อน ส่วนเธอนั้นจะรอรถโรงพยาบาลมา ทางตาแก่ก็พูดกับเธอว่า ถ้าอยากรู้อะไรมากกว่านี้ให้ไปที่สถาบันตามที่ตั้งของนามบัตรเขา แล้วเธอนั้นจะรู้เองว่าอะไรคืออะไร จากนั้นก็ตายไปครับ แล้วทีนี้เนี่ยเธอก็ได้มาที่สถาบันเนธาเนลแผนกจิตบำบัดคนเดียว และก็ดูเหมือนว่าสถาบันนี้นะมันจะร้างไปแล้ว เธอก็ได้ตามนามบัตรของดรซิริอุสคนที่ตายไปเนี่ยมายังห้องของเขา พอเข้ามาในห้องก็มาพบกับหมายเลข 23 เต็มไปหมด ที่สำคัญก็คือเจอกล่องของคดีเลขที่ 85307 ที่มันมีชื่อว่าสเปโร่ แต่วินาทีนั้นนะก็เหมือนคนจะเข้ามาหาเธอจึงตกใจเป็นอย่างมากครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่2พ่อลูกที่พากันไขปริศนาของหนังสือให้มาที่คาสโนวาพาร์คซึ่งตอนที่พากันไขนะผมงงมากครับเลยขอตัดมาตอนนี้แล้วกัน พวกเขานั้นได้ขึ้นไปยังบันไดแล้วก็นับได้ 23 ขั้น จากนั้นนะก็พากันขุดลงไปที่นั่น แล้วก็ชัดเจนครับ หัวกระโหลกมนุษย์ ซึ่งในตอนนั้นนะก็ดูเหมือนว่าจะมีคนแอบดูพวกเขาอยู่อีกด้วย และพอแจ้งตำรวจให้มาดูกลับไม่เจอ ทีนี้เนี่ยตำรวจก็คิดว่าสองพ่อลูกคู่นี้บ้าแน่นอน ถัดไปไม่นานแอกกี้เธอก็ได้ขี่รถมากับไอแซคแล้วที่แท้นะคนที่ไปเจอแอกกี้ที่สถาบัน นั่นก็คือไอแซคนั่นเองขณะที่ขี่รถกลับบ้านก็ได้มาเจอกับเจ้าหมาตัวนั้น พระเอกนั้นก็คิดจะชนมัน ซึ่งมันนั้นไม่คิดจะหลบเลย แต่ก็โชคดีครับที่ลูกชายนั้นเหยียบเบรกไว้ได้ทัน ภรรยาเขาผวาและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก จึงจับไปที่แขนของเขา แล้วทีนี้เนี่ยพระเอกจึงเห็นมือของเธอเปื้อน ก็เลยเกิดสงสัยขึ้นมาทันที ว่าเธอนั้นจะเคลื่อนย้ายโครงกระดูก เธอก็ยอมรับครับว่าเธอนั้นทำกับไอแซคจริง ๆ แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ซอกกระเป๋าของเธอ จึงได้ไปเจอกับมีด เธอก็อธิบายไปว่าพกไว้ป้องกันตัวเฉยๆ ในตอนที่ไปร้านไปรษณีย์นะเขานะก็คิดไปอีกแล้วว่าเธอฆ่าตาแก่ที่ไปรษณีย์ตาย เพราะตอนที่เขายังไม่ตายเธอนั้นก็รีบไล่ให้สองพ่อลูกพากันกลับทันที เธอจึงบอกว่าพอเถอะเดี๋ยวลูกจะได้ยิน แต่วินาทีนั้นครับลูกก็เข้ามาพอดี ซึ่งเธอน่ะก็รู้แหละครับว่าใครเป็นคนเขียน แต่เธอนั้นบอกไม่ได้จริง ๆ พระเอกที่เอามีดค่อยๆ เข้ามาหาที่ตัวเธอนะเธอจึงกลัวขึ้นมา เพราะว่าพระเอกนั้นเคยฆ่าคนตายมาแล้ว นั่นก็หมายความว่าพระเอกอย่างวอเตอร์นั้นเป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาครับ แล้วเธอก็ได้นำกล่องที่เธอไปพบจากสถาบันให้กับเขา พอฉีกชื่อคนเขียนที่อยู่ด้านหน้าออก ก็คือชื่อของวอเตอร์หรือว่าพระเอกนั่นเอง เขานั้นก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกคิดว่าเธอนั้นทำมันขึ้นมา แต่จากนั้นน่ะไอแซคก็มายืนยันอีกเสียงว่าพระเอกเป็นคนเขียนจริง ๆ เพราะว่าหลักฐานมันมีอยู่ นั่นก็คือปีหรือว่าแต่นี่แหละครับที่เขานั้นชอบเล่น จากนั้นเขาก็ได้ค้นหาสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างที่สองคนนั้นเก็บมาจากที่นั่น จึงทำให้ภาพความทรงจำครั้งเก่าวกวนเข้ามาในหัวของเขา ว่าเขานั้นเคยทำอะไรไปแล้วบ้าง พอเขาเครียดมากแบบนั้น เขาจึงออกจากบ้านไปคนเดียว ก็ได้กลับมาที่โรงแรมเดิมอีกครั้ง ในห้องที่ 23 เช่นเคย แล้วก็ได้ฉีกแผ่นที่ติดผนังออกได้ไปพบกับตัวหนังสือเยอะมากๆเลย ซึ่งมันก็คือส่วนที่ขาดหายไปในหน้าของกระดาษที่ว่างเปล่าเลยครับ ข้อความนั้นก็ประมาณว่าให้เรียกชื่อว่าฟิงเกอร์ลิงแต่ชื่อจริงเขานั้นชื่อวอเตอร์ โดยระบุว่าในหนังสือเนี่ยมีการดัดแปลงบ้าง เพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์และผู้ผิด ตัวเลข 23 นั้นนะมันติดตัวเขาจนถึงตอนเรียนวิทยาลัย เขานั้นได้ไปพบกับลอร่าทอริน ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็คือหลุมศพที่ไม่มีศพนั่นแหละครับ และเธอนั่นนะก็คือคนคนเดียวกับฟาบิเซีย ที่เขาเปลี่ยนชื่อลงในหนังสือ เพื่อไม่ให้คดีของลอร่าทอรินเนี่ยเกี่ยวพันกับหนังสือเล่มนี้อะไรประมาณนั้น พระเอกหรือว่าฟิงเกอร์ลิงเนี่ย ต่อไปนี้ผมจะเรียกว่าพระเอกแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันคือคนคนเดียวกันแล้วแหมมิน่าล่ะเขาถึงเอาคนคนเดียวกันมาแสดง พระเอกนั้นรักเธอมากครับ และก็คิดว่าเธอรักเขามาก แต่ไม่เลย เธอนั้นแอบมีใจให้กับครู ซึ่งครูคนนี้ก็คือไคฟินที่อยู่ในเรือนจำนั่นแหละครับ และครูไคฟินคนนี้เนี่ยเขาก็เอาไปดัดแปลงในหนังสือลง เป็นชื่อว่าหมอฟินิกซ์ซึ่งทางพระเอกก็ได้เผอิญไปเจอกับสองคนนี้แอบฟาดฟันกันอีกด้วย จนในที่สุดนะเขาก็ได้มาหาตัวเลขในชื่อของเธอ เขาก็ตีออกมาเป็นเลข 23 จึงคิดว่าตัวเลขนี้เนี่ยมันต้องการเธอเอาง่ายๆเลยครับเขาก็ยังรักเธอและก็เป็นห่วงเธออยู่ดี ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะไปฟาดฟันกับคนอื่นก็ช่าง เขาน่ะกลัวว่าเธอจะโชคร้ายเพราะว่าหมายเลขบ้าๆนั้น เลยบอกให้เธอนั้นรีบหนีไปจากที่นั่น เธอจึงรำคาญและหยิบมีดขึ้นมา แต่ว่าเขานั้นก็แย่งไปจากเธอ ไปจี้ที่คอของเธอ เธอน่ะก็บอกว่าฆ่าฉันเลยถ้าหากกล้า แต่พระเอกนั้นน่ะไม่คิดจะทำเลยครับ เขาบอกได้ก็แต่ว่าผมรักคุณ แต่แม่นางคนนี้เนี่ยกลับบอกว่าไม่เคยรักเขา เพราะว่าเขาน่ะบ้าแล้วก็น่าทุเรศ จากนั้นเธอก็แย่งมีดมาฟันแขนของเขา แล้วทีนี้เนี่ยพระเอกมันก็โมโหสิครับ จึงกระหน่ำแทงเธอจนตายในห้องหมายเลขที่ 23 ซึ่งมันก็คือห้องที่เขากำลังอ่านบทความนี้อยู่ครับ จากนั้นก็นำเธอไปฝังที่บันได 23 ขั้น และมันก็คือที่ที่เดียวกันที่เขาไปขุดเจอโครงกระดูกกับลูกนั่นเอง เขาก็ทั้งฝังทั้งเสียใจ เพราะคิดว่าเธอนั้นตายเพราะว่าหมายเลข 23 นี้ ซึ่งมันก็ใช่จริงๆแหละครับ ตายเพราะว่าตัวเขาเองนะที่งมงายบ้าบอกับเลขนี้มากเกินไป ซึ่งตอนที่ฝังนั้นนะไอ้เจ้าหมาตัวนั้นก็มองดูเขาอยู่ แล้วครูไคฟินก็มาหารอร่าที่ห้อง ก็เจอแต่กับคราบเลือดบนเตียง เขาก็เลยหยิบมีดขึ้นมา และนั่นก็คือต้นเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงได้เป็นแพะรับบาป ซึ่งในฉากของหมอฟินิกกับฟาบิเซียนั่นนะร่างของฟาบิเซียก็จะอยู่ที่เตียงนะครับ นั่นก็เพราะว่าเขาลงมาเขียนในหนังสือเพื่อจัดฉากใหม่ ไม่ให้คนรู้นะว่าการตายของลอร่าทอรินนะมันจะเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ ต่อมาพระเอกมันก็กลับมาที่โรงแรม พร้อมกับค่าปิดปากเพื่อจะเข้าไปที่ห้อง 23 แล้วก็ได้ทำการพิมพ์เรื่องราวต่างๆ ลงในหนังสือเล่มนี้แหละครับ ซ้ำยังเขียนไปที่กำแพงที่เขากำลังอ่านอยู่นี่แหละ จนในที่สุด The Number 23 หรือว่าหมายเลข 23 เนี่ยก็ได้เกิดขึ้นมา แล้วเขาก็โดดลงไปเพื่อฆ่าตัวตาย เพราะว่ารับไม่ได้กับสิ่งที่ตัวเองทำแต่ครับแต่เขาก็ไม่ตาย พอฟื้นขึ้นมาก็จำอะไรไม่ได้เลย หมอสองคนที่คุยกัน ก็ได้ถือเรื่องที่เขาเขียนไว้ในมือหนึ่งคน พอจะจากกันนะอีกหนึ่งคนที่ใส่แว่นก็ขอไป ซึ่งคนที่ใส่แว่นนี้ก็คือหมอซิริอุสที่ปาดคอตัวเองตายในร้านไปรษณีย์นั่นแหละครับ แล้วจากนั้นนะก็เอาไปตีพิมพ์ขึ้นมาเป็นหนังสือ พอทางพระเอกรักษาตัวจนเสร็จหายเป็นปกติ แบบว่าสามารถควบคุมตัวเองได้ แต่ว่าความทรงจำของเขานั้นก็ยังไม่กลับมา พอเดินออกมาจากสถาบันเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาก็เลยมาชนกับแอกกี้ แล้วมันก็นับจากวันนั้นมาถึงวันนี้จนถึง 13 ปีที่สองคนนี้เนี่ยได้รู้จักกัน โดยที่เธอไม่รู้ประวัติของเขา เขาไม่รู้จักประวัติของเธอ แล้วภาพก็ตัดมาที่ตอนปัจจุบันที่เธอนั้นตามมา เธอก็ได้เข้ามาหากับเขา แล้วเธอก็พูดประมาณว่าเธอนั้นรับได้เพราะรักพระเอกมาก แต่ทางไอ้เจ้าพระเอกนี่เนี่ยก็บอกว่าให้เธอรีบไปอย่ามาอยู่ใกล้ตัวเอง เพราะว่าเขาเป็นฆาตกรเขาเคยฆ่าคนตายมาแล้ว เธอก็เลยหยิบเอาของมีคมมาให้กับเขาฆ่าเธอ ถ้าหากเขาคิดว่าเลขนั้นมันอาถรรพ์จริง ๆ แต่ทางพระเอกนั้นก็ไม่กล้าฆ่าเธอคนที่รักอีกแล้วครับ แต่กลับเดินออกมาเพื่อที่จะฆ่าตัวเองตาย โดยการยืนให้รถชน แต่วินาทีนั้นลูกชายของเขาก็เรียกได้ทันทำให้เขากลับมามีสติไม่คิดสั้น จึงได้สวมกอดกัน3คนพ่อแม่ลูกจนในที่สุดพระเอกนั้นก็ปล่อยวาง บอกว่ามันก็เป็นแค่ตัวเลข แล้วศพของลอร่านะก็ได้ทำพิธีกรรมทางศาสนา ครูไคฟินนั้นก็ได้รอดจากคดีหลังจากเป็นแพะอยู่นานครับ มาปิดท้ายที่พระเอกรอรับคำพิพากษาจากศาลทนายนั้นก็บอกว่าศาลจะปราณีโทษที่เขามามอบตัว แต่ถ้าหากไม่ปราณีโทษนะเขาก็จะรอวันที่จะออกมาจากที่นั่นกลับมามีความสุขใหม่อีกครั้ง และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.4 เต็ม 10 คะแนนครับ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันดูไปแล้วปวดหัวเป็นอย่างมาก และผมนั้นก็ไม่ได้ขออะไรมากมาย ขอแค่คนละ1ไลค์1 Subscribe เท่านี้ก็ดีใจ ท้ายที่สุดนี้ สวัสดีครับ